เอาคลิป ที่ต้องบอกว่ากึ่งหลอน กึ่งตลก เรียกว่าเป็นคลิปที่ หากเรามาเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย ตอนกลางคืนเนี่ย มันก็จะเป็นอีกฟีลหนึ่ง แต่กับหนุ่มคนนี้ฮะที่เขามีการเอาไม้เขี่ยหุ่น จะเป็นหุ่นผู้หญิงเนี่ยคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเขายังโชคดีนะฮะ ที่ไม่ได้เจอหุ่นนี้เนี่ย ตอนกลางคืน แต่มาเจอตอนที่แดดเนี่ย มันกำลังจ้า เหตุการณ์เนี่ยมันก็เลยเป็นแบบในคลิป ก็คือเจ้าตัวเนี่ยมีการเอาไม้เขี่ย แต่ก็แอบระแวงนะฮะว่า เฮ้ยมันคนหรือเปล่า แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่แหละครับผู้ชม แต่งานนี้เนี่ยมันมีประเด็นตรงช่องคอมเมนต์นะ โดยในคอมเมนต์เนี่ยมีการถกกันไปกันมานะฮะ และก็มีการแสดงความเห็นกันว่า ตอนแรกเนี่ย หุ่นมันยิ้มได้ อ้าว ยังไงเนี่ยคุณผู้ชม คิดกันไปเองหรือเปล่า คุณผู้ชมก็ดูคลิปแล้วก็ ตัดสินใจเอาดูนะฮะ โดยคอมเมนต์เนี่ยก็มีคอมเมนต์กันเข้ามาว่าทำไมพอเข้าไปใกล้ๆ เหมือนมันยิ้ม มันยิ้มหรือเปล่าคุณผู้ชม จากที่ผมดูเนี่ยก็ ยังไม่เห็นนะว่ามันจะยิ้มหรือเปล่า แล้วก็มีการคอมเมนต์ต่อกันอีกว่า แว็บแรกเนี่ยคิดว่าคน เหมือนมันยิ้มเลยอ่ะ นี่ฮะ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งก็บอกว่าแล้วเสียงนกกรงในคลิปร้องดีด้วยนะ แล้วก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งก็บอกว่า เห็นตอนเที่ยงคืนเท่ากับ เที่ยงคืนก็วิ่งฮะ เป็นใครใครก็วิ่ง จู่ๆมาเจอหัว อยู่ในน้ำ แต่มันเป็นหุ่นไง แต่จริงๆมันก็บอกว่าถ้าเกิดเห็นกลางคืนเนี่ย มันมองไม่ชัดเนี่ย มันก็แอบเหมือนคนจริงๆนะคุณผู้ชม แล้วก็ มีการตั้งข้อสังเกตจากคอมเมนต์มากมายว่า มันยิ้มหรือเปล่า เราลองไปชมคลิปนี้แล้วก็ตัดสินใจกันดูฮะผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยหุ่นมันยิ้มหรือไม่ ลองตัดสินด้วยคลิปคลิปนี้ดูครับ